มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัชนก ล้มนักแบดญี่ปุ่น ลุยเข้าชิงขนไก่ฟินแลนด์ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันแบดมินตัน ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย รายการ อาร์กติกโอเพ่น ที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม เข้าสู่การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะ โดยประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ นักแบดมินตันสาวชาวไทย มือ ยี่สิบเอ็ด ของโลกพบกับโทโมกะ มิยาซากิ นักแบดมินตันจากญี่ปุ่น มือวางอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ซึ่งเคยเจอกันมาแล้วสองครั้ง ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะไปคนละหนึ่งครั้งค่ะ ส่วนการเจอกันครั้งนี้รัชนกเป็นฝ่ายเล่นได้อย่างเหนือกว่า เอาชนะไปได้สองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จไปพบผู้ชนะระหว่างเกกอเรียมาริสกา ตุนจุง มือแปดของโลกจากอินโดนีเซีย หรือหานอยู่มือเจ็ดของโลกจากจีน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ